เอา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 
มา เล่นบอเล่นเกมให้เกมให้เจ้าเล่น
เอาถามว่าหยัง
ตลาดนี่เขาเอิ้นว่าตลาดหยัง
ตลาดรักสาม
สุดยอดตลาดหยังเกาะ
โอ้
ตลาดรักสามเด้อ
อยู่ใส
อยู่แข้งอันตะปื้อเมืองสมัครไส
อ่า
มาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้ยคำถามมีอย่างนี้
คำถามแจกวิน
ถ้าถือ
คำแจกฟรีเนาะ
ถ้าถึกถ้าถึก
เอาเอาเลือกเลยเลือกสีเลือกสีเลือกสี
เอาสีหยัง
ให้เอื้อยเลือกให้
อ๋อให้เลือกให้อ่ะเบิ้งเบิ้งสีผิวกับเบาะ
เบอร์สาม
สีผิวลาบเฮ
อ่า
บอดำซ้ำนี่สีสามงามแดงอมส้มมีกระจกพร้อม
อ่า
เอื้อยเลือกให้
<laughs>
มีกระจกพร้อม
ลิปฟินเวอร์
ลิปฟินเวอร์ถ้าปุ๊บ
เอาลองบอลองบอลองท่าบอ
ลองเลยลองเลย
ลองเบิงก่อนจะไปร้านน้ำยุจะตอบคำถามไปเด้อ
<laughs> จะเสียคำถามจะไว้เลย
จะเสียคำตอบไป
เออสีเดียวอ่ะ
เออ
อืมได้อยู่
หุย
อุ้ย
ได้อยู่
งาม
งามแห้งเด้อ
เออ ถ้าปุ๊บสวยปั๊บ
ลิพินเวอร์
ลิปฟินเวอร์ ถ้าปุ๊บสวยปั๊บแค่ตอบคำถามคุณก็ได้ลิปฟินเวอร์แล้วค่ะคำถามยากยากนะคะ
เอาไปต่อไปต่อ
ไปต่อขอบใจ
ใจเด้
ขอบใจเด้
เด้
อ
อขอบใจขอบใจ
อ โอ้หนาหักเนาะแม่ค่ะเนาะ
คอยมีเกมให้เจะเล่นตอบถูกรับลิปไปแทงหนึ่งสวัสดีภาษาลาวว่าอย่าง
สวัสดี สบายดี
อ้าถูก
ก็สิ่งง่ายเนี่ยล่ะ ต้องแจกฟรีตัวนี้
ตอบถูกรับไปเลยรีบให้
ได้เลือกบ่
เอาเอาให้เลือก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 ก่อน
ให้เลือกเอาสีหยัง
น้องอยากเออตัวนี้
เออ เออสีนั่น
ที่นั่นบ่
สีหยังเบอร์หยังเบอร์หยังนี่
ทาเบิ่งเลย
ถ้าเบิงเลย
โอ้ยทาเลยบ่
ถ่ายเบิ่งเลย
งามคอรองามอีหลีงามมีกระจกพร้อมมีกระจกนี่บ่ต้องย่านมีกระจกให้ซองพร้อมมีกระจกกระไล่แน่
งามหลาย โอ้นี่
เออถ้าพร้อมซองพร้อมตอบถูกรับไปเลยรีบพินเวอร์ตอบง่ายบงหนึ่ง
ตอบง่ายได้ซองเลย
ซ้ำแจกฟรี